สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องนะครับในชุดรอบเย็นนะครับก็มาพบกับพี่สมาชิกอีกแล้วนะครับสำหรับแผงจรในชุดรอบเย็นนี้นะครับก็องค์ละสามร้อยบาทนะครับเป็นหน้าพระใหม่ทั้งชุดนะครับเป็นหน้าพระหลักๆนะไม่ใช่พระย่อยนะครับราคาเกินสามร้อยแน่นอนนะครับมาแบ่งพี่สมาชิกในแผงจรพระเครื่องของเรานะครับสามร้อยพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวพี่ฝากกดถูกใจในคลิปคลิปนี้ไว้ด้วยพี่นะเอาไว้เป็นกำลังใจกันนะครับแค่กดถูกใจเท่านั้นนะครับก็จะได้เป็นกำลังใจกันนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับมาเดี๋ยวผมเริ่มเลยแล้วกันพี่นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาหลายๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับรายการแรก สำหรับรายการแรกในในชุดในชุดช่วงเย็นนี้นะครับอ่าองค์นี้เลยพี่นะครับเริ่มต้นนะนะครับเริ่มต้นเอาเป็นนี่เลยนะครับองค์นี้น่าจะเป็นของ จริงๆน่าจะเป็นส่วนจิรดาพิมพ์เล็ก จิรดาครับพี่นับทองเดิมนี่ นะจิรดาพิมพ์เล็กนะครับเลี่ยมวินเทจมาเดิมๆเนี่ยเอาสามร้อย จิรดาไม่ค่อยเจอนะพี่นะพิมพ์นี้ส่วนมากเจอสามเหลี่ยมอันนี้ทองเดิมครับพี่ดูทองเลย สามร้อยบาท นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับพี่นะครับเนื้อว่านหลังหนังสือนะอันนี้จะเป็นหลังเรียบแต่เป็นพิมพ์หลังหนังสือครับพี่น่าจะประมาณศูนย์ห้า นะครับพิมพ์ปีศูนย์ห้าครับพี่นะครับสวยอันนี้อันนี้ดูง่ายน่าใช้น่าแขวนเนี่ยพี่เอาไว้ใช้พุทธคุณได้นะครับเป็นอ่าหนังสือใหญ่นะครับดูพิมพ์เลยเป็นพิมพ์ใหญ่ แต่นี้เป็นหลังเรียบนะครับก็เป็นหลังร่องรอยในนิ้วมือนะครับเป็นร่องรอยการเซ็ตตัวของเนื้อว่าน สามร้อยยังไงก็คุ้มครับพี่นะครับได้พระดีๆแบบนี้ไว้ใช้สามร้อยบาทนะครับทางเราไม่ได้รุนแรงนะครับเป็นราคาแบ่งปันกันแล้วก็องค์นี้ องค์นี้เป็นลูกอมนะพี่นะนะลูกอมเมฆสิทธิ์นะครับหลวงพ่อทับวัดอนงครับพี่ นะครับพี่พี่จ๋าลูกอมเมฆสิทธิ์นะครับหลวงพ่อทับวัดอนง วัดอนงผมเอา สามร้อยบาทนะครับลูกอมนะพี่นะนะครับหลวงพ่อทับวัดอนงสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายองค์นี้มีทองบางๆครับพี่ความคลาสสิกต้องอยู่ที่องค์ตรงนี้แหละนะครับพี่พี่ความคลาสสิกเขาอยู่ที่ตรงนี้แหละนะครับคือความหนึกนุ่มนะครับมีคราบลงรักปิดทองบางๆเบาๆครับพี่ห้ามรมให้ความเก่าและความคลาสสิก นะครับให้ความเก่าและความคลาสสิกแน่นอน เนี่ย เก่าและคลาสสิกนะครับมาพร้อมตลับไปนะเส้นด้าย ลงรักปิดทองโอ้สวยจริงพี่สามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทเหรียญนะครับซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก นะครับพี่พี่เหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกโอ้โหเหรียญนี่คือเขาเรียกว่า เหรียญแขวนเหรียญใช้นะครับเหรียญธรรมชาติ สองสี่แปดห้า เหรียญแขวนเหรียญใช้เหรียญธรรมชาติสองสี่แปดห้า นะครับแปดห้าเอา สามร้อยบาทนะครับสองสี่แปดห้าแล้วก็ซุ้มนครโกษาพี่โอ้โหพี่ดูซุ้มเนี่ยนะครับซุ้มนครโกษานะดูเนี่ยเนื้อตะกั่วสีแดงพี่แดงออกมาเป็นเม็ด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 แดงดูง่าย นะครับซุ้มนครโกษานะ เนี่ย โอ้เป็นไงดูแดงเป็นละอองนะครับเห็นไหมไม่ใช่แดงแบบทาเคลือบมานะเห็นไหมเขาแดงเป็นจุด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 แดงเป็นเม็ดเม็ดออกมาจากในเนื้อ ชัดเจนมาก นะครับสามร้อยบาท นะครับแล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์นิยมครับพี่นะครับนิยมมีมือรองนั่ง นะครับองค์นี้เขาแยกพิมพ์ไปว่านะครับนิยมมีมือรองนั่ง คือได้ได้ได้สวยนะครับได้ความสวยและได้ความเป็นธรรมชาติสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะ รอยช่อเดิม นะครับพี่พี่รอยช่อเดิม เอาสามร้อยบาทนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่นะสามร้อยพิมพ์นิยม แล้วก็วัดเกตนะครับผมไม่ได้วัดเกตมาองค์นึงโอ้โหอันนี้เนื้อเนื้อชัดเจนพี่นะครับเนื้อแบบโอ้โหเนื้อธรรมชาติเลยพี่ผิวพรรณยิ่งๆนะครับพี่พี่จ๋าผิวพรรณยิ่งๆเลยแล้วก็อย่างนึงคืออะไรไหมรุ่นเขื่อนปูนสองสี่เก้าศูนย์เนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนเลยพี่เนี่ยรุ่นเขื่อนปูน เห็นไหมรุ่นเขื่อนปูนนะเอาสามร้อยบาทนะครับรุ่นเขื่อนปูนสามร้อยบาทนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์แม่ค้าหลวงพ่อโหน่ง นะครับพี่พี่องค์นี้นะเป็นพิมพ์แม่ค้าหลวงพ่อโหน่งนะพี่นะนะพ่อโหน่งคลองมาดันโอ้โหแล้วเนื้อแบบ เนื้อจัดจ้าน นะครับนะเนื้อนะพี่นะเนื้อจัดจ้าน ได้ดูง่ายอ่าได้ดูง่ายได้ได้สบายตาพี่แบบนี้เอาสามร้อยนะครับเป็นพิมพ์ซุ้มกอนะครับแล้วก็พระปิตานะครับองค์นี้เป็นพระปิตาหลวงปู่สุข เนี่ยพี่ดูรอยจานเนี่ยพระปิตาหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่า อือหือนี่เดิมๆเลยเนี่ย นะครับเห็นไหมหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่าเอา สามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทปิดตานะครับองค์นี้ก็เป็นปิดตาเหมือนกันนะครับแต่เป็นสายวัดสะพานสูงนะครับปิดทองลงรักปิดทองชัดเจนมากนะครับเนื้อผงคุกรักดูง่ายๆเลยพี่นะครับนะรักนี่ร่อนเป็นเปลือกไม้เลย นะครับสายวัดสะพานสูงแบบนี้พี่นะครับคือได้ไปผมได้เดิมดีนะครับเออได้เดิมแล้วหน้าแขวนหน้าใช้ครับพี่ในราคาแบบต้องใช้ว่าในราคาย่อมเยานะ นะครับพี่ต้องใช้คำว่าในราคาย่อมเยานะ สามร้อยบาท นะครับเหรียญหลวงปู่แหวนถ้าท่านใดอยากได้ไว้ใช้พุทธคุณนะครับเหรียญนี้ตอบโจทย์แน่นอน นะครับเหรียญนี้ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ ก็ด้านหลังจะเป็นคุดนะครับเป็นคุดแต่อย่างว่านะพี่เหรียญเขาอาจจะมีความบอบช้ำนิดหน่อยนะครับเพื่อเนื่องด้วยจากการแขวนการใช้มานะครับแล้วเพิ่งน่าจะมาเพิ่งเลี่ยมกรอบทีหลังนะครับดูการเลี่ยมจับขอบไปดิ แล้วเหรียญเดิมดีนะนะครับหน้าไว้ใช้เนี่ยหลวงปู่แหวน พุทธคุณนี่บอกคำเดียวเลยว่าลือเรื่องมากนะครับครบทุกด้านนะครับอ่าครบทุกด้านนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ชะลูดเก้าเจ็ดนะครับน้ำว่านร่องรอยการเซ็ตตัวเดิม นะครับคราบน้ำว่านและร่องรอยการเซ็ตตัวแบบเดิมๆนะครับสำหรับองค์นี้นะครับเป็นหลวงปู่ทวดกับพี่พิมพ์ชะลูดเนื้อว่านเก้าเจ็ด นะครับพี่พี่หลวงปู่ทวดพิมพ์ชะลูดเนื้อว่านเก้าเจ็ดนะครับราคาเก้าเจ็ด สามร้อยพี่นะครับเป็นราคาที่ไม่ได้สูงจนเอื้อมไม่ถึงนะครับเป็นราคาเบาๆแบ่งปันพุทธคุณเกี่ยวกับหลวงปู่ทวดกันดีกว่าสามร้อยบาทนะครับ คือประสบการณ์มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นออกทีวีก็เดี๋ยวนี้ก็มีนะครับหลวงปู่ทวดองค์เดียวนะครับแคล้วคลาดจริงๆนะครับน่าใช้นะครับองค์นี้ดูเขาแขวนเนี่ยพี่ดูกรอบที่เขาไปใส่มาแล้วดูรอยเขาแขวนเนี่ย ขี้ดินเหือคราบใครอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้แกะนะซึ่งด้านในเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณพี่ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อคูณพี่ดูลายเห็นไหมละอองเหือมันเข้าเป็นลายน้ำพี่เห็นไหม นะครับพระคือได้เดิมอ่ะนะครับนะจริงๆก็คือแบบผมก็ไม่ได้แกะนะครับดูดิเป็นลายน้ำเลยไหมลายเหือไงนะเหือเข้าพี่นะเขาแขวนจนพี่ดูกรอบแล้วกันนะครับเอาเอางี้กว่ายืนยันด้วยกรอบพระปีหนึ่งสองนะดูดิดูน้ำดิดูละอองดินะพี่ดูละอองดินี่ละอองเหือนะไม่ได้เช็ดไม่ได้ถูไม่ได้ปัดกวาดใดๆทั้งสิ้นเลยนะเอาไปสามร้อยบาท นะครับหลวงพ่อคูณ เก่าจริงนะพี่นะหลวงพ่อคูณนี่เก่าได้ใจเลยแล้วก็สมเด็จนะครับองค์นี้เป็นสมเด็จพิมพ์อกคุดครับพี่นะครับบางขุนพรหมพิมพ์อกคุด อันนี้อกคุดก็เนื้อเดิมเนี่ยพี่นะครับเป็นบางขุนพรหมนะและอยู่ในเรื่องวินเทจอะพี่นะครับไม่จัดได้ยังไงอะนะครับและอยู่ในเรื่องวินเทจอะ เนี่ยไม่จัดได้ไงพี่ โอ้โหพี่สบายตา เห็นไหม สบายตา สามร้อยบาทนะครับสบายตาแล้วก็พระร่วงอันนี้เป็นกุข้อควายนะครับอีกหนึ่งองค์นะครับซึ่งด้วยด้วยอ่าด้วยพิมพ์ด้วยทรงด้วยความสวยด้วยนะพระร่วงนั่งกู่ข้อควายชัยภูมิ นะครับข้อควายชัยภูมิไม่ไม่จัดยังไงล่ะพี่ดูดินะครับเฮ้ยอย่างนี้ไม่จัดได้ไงอ่ะข้อควายชัยภูมิเอาสามร้อยบาทนะครับแล้วก็เคยเจอไหมดูเขาเลี่ยมเก็บไว้เนี่ย หลวงพ่อเงินพิมพ์นาคปกผมก็ไม่เคยเจอนี่น่าจะเป็นนี่น่าจะเป็นองค์แรกนะครับพี่พี่ เนี่ยสำหรับผมนะนี่น่าจะเป็นอ่าองค์แรกที่ทางเราได้มาคือมันเลี่ยมไม่โคตรเก่าเลยพี่ดูดิเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรอยตะไบนะครับถ้าเป็นพระใหม่ๆผมก็ไม่จัดอยู่แล้วนะอันนี้เป็นพระเก่าอ่ะเป็นพิมพ์หน้าปกก็ไม่เคยเจอเหมือนกันแต่เคยเจอพิมพ์ถือบัวอยู่องค์นะนะครับเป็นอุปคุตเขียนด้านหน้าไว้อันนี้เป็นเป็นหน้าปก นะครับก็ก็แปลกก็ก็ดูดินะเขาเรียกมายังเก่าเลยเอาสามร้อยแล้วกันนะครับใครที่ชื่นชอบในการพิจารณานะครับหน้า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 เก็บแล้วก็องค์นี้ดูดิ เนี่ยองค์นี้จะวัดท้ายน้ำไหมพี่ดูเนื้อนี่ออกแดงเลยนะไม่ใช่เหลืองนะแดงไปเลยนะครับเออเป็นแดงน้ำหมากเลยดูดิ นะครับเนื้อนี่เหลืองเป็นแดงน้ำหมากเลยพี่เอ้ยนะไม่ใช่เหลืองนี่เป็นแดงเลยน้ำหมากเลยอะเอาสามร้อยบาทนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ แต่เนื้อเขากลับพี่ความเก่านะครับน่าจะเป็นวัดท้ายน้ำนะสามร้อยก็พี่ดูดิดูความเก่าดิพี่ความเก่าไม่ปานีใครจริงๆเนี่ยสำหรับองค์ต่อไปก็พี่นะครับองค์นี้เป็นปากน้ำปากน้ำรุ่นแรกนะครับอันนี้ลงรักเห็นไหมนะเออลงรักโอ้โหด้านหลังยันลึกปึ๊กนะครับนะเออเก่ามันลึกปึ๊กนะครับดูด้านหลังดิ เอาสามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับพี่พี่สมเด็จนะพี่นะสมเด็จหลวงปู่เผือกทำไมผมถึงรู้ใช่ไหมเดี๋ยวพลิกหลังให้ดูนะพี่นะตัวยันหลวงปู่เผือกชัดเจนมากนะครับเนี่ยยันหลวงปู่เผือกชัดเจนมากถ้ายันแบบนี้บอกไม่ใช่หลวงปู่เผือกก็ไม่รู้จะไปที่ไหนแล้วนะครับมีอยู่ที่เดียวมีอยู่คณาจารย์เดียวเท่านั้นนะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเนื้อหาชัดเจนเนื้อหาธรรมชาตินะครับพี่พี่เนื้อหาชัดเจนและเนื้อหาธรรมชาติสามร้อยบาทนะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ องค์นี้จะเป็นกันหาชาลีครับพี่แนววัดบางไกรนอกนนทบุรีนะครับองค์นี้นะ นะครับดูการหล่อโบราณดิพี่นะครับการหล่อโบราณที่เป็นธรรมชาติ วัดบางไกรนอกนะครับนนทบุรี สามร้อยบาทนะครับหลวงปู่ยิ้มครับพี่นะครับพี่พี่จ๋าหลวงปู่ยิ้มลงรักปิดทองนะครับอยู่ในกรอบจิวเวลรี่นะครับกรอบเดิมๆเลยเนี่ยนะครับเป็นกรอบไมคอนนะครับนี่คือหลวงปู่ยิ้มหนองบัวราคาสามร้อยนี่ต้องจัดนะครับเชื่อผมดิต้องจัดนะครับไม่จัดไม่ได้ราคานี้นะนะครับเป็นราคาที่เอ่อขออนุญาตใช้คำว่าเบามาก นะครับแล้วก็หลวงพ่อพรหม นี่คือหลวงพ่อพรหมโอ้ดูความคมแล้วกัน นะครับนี่คือหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับพี่ดูความคมมาแล้วกันนะครับครั้งที่หนึ่งจังหวัดนครสวรรค์ เนี่ย สามร้อยบาท นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นพระงั่งตาแดงนี่เป็นไงนี่ผมไปได้ของเขามานี่นี่เห็นไหมเนี่ยด้านล่างจะมีอักขระเลขยันอะไรต่างๆนานาพี่นั้นด้านหลังก็มีการจานยันแล้วก็ก้นอุดดินนะครับอันนี้เป็นพระงั่งตาแดงนะนะครับพี่ๆอันนี้แรงฤทธิ์เหลือเกินนะครับอ่าพี่ๆจ๋าแรงฤทธิ์เหลือเกินนะครับไม่จัดไม่ได้อะถ้าเจออย่างเงี้ยนะครับนำมาฝากพี่ๆสมาชิกของเราตาแดงนะครับอ่าพี่ๆตาแดงนะนะครับโอ้โหพี่ความแรงต้ององค์นี้เลย นะครับพี่ๆความแรงต้ององค์นี้เลยนะครับบอกคำเดียวเลยว่าเด็ดๆแบบนี้นะครับราคาสามร้อยนี่ใครปิดก่อนได้ก่อนนะครับสามร้อยปิดก่อนได้ก่อนนะครับสำหรับพระงั่งตาแดงครับพี่แรงฤทธิ์แน่นอนนะครับสามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทแล้วก็หลวงปู่ทวดครับพี่ดำเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่ นะครับพี่พี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่เอ่อเก้าเจ็ดแนวเก้าเจ็ดเรียมสามหัวอูเนื้อว่านร่องรอยการเซตตัวของเนื้อว่านนะครับคราบน้ำว่านเดิมๆนะครับสามร้อยบาทเท่านั้นแบ่งปันกันไป แล้วก็รูปหล่อนะครับองค์นี้จะเป็นรูปหล่อเนื้ออัปปะก้านะครับของหลวงพ่อเดิมครับพี่ รูปหล่ออัปปะก้าหลวงพ่อเดิมรอยจานเดิมด้วย นะครับเออรอยจานเดิมด้วย อัปปะก้า โอ้อัปปะก้ามันโคตรเดิมเลย เห็นไหมอัปปะก้านี่อย่างเดิมเลย เอา สามร้อยบาท นะครับแล้วก็องค์นี้องค์นี้จะเป็นเลี่ยมสามห่วงนะ นะครับพี่พี่องค์นี้นะองค์นี้จะเป็นเลี่ยมสามห่วงนะครับเป็นพิมพ์เจดีนะครับเจดีวัดระฆัง อันนี้เจดีวัดระฆังแน่นอนแล้วพี่ดูความหนึกนุ่มเลยนะดูค่าแป้งโรยพิมพ์ดูร่องรอยการเซ็ตตัวรอยปูไต่รอยหนอนทนนะครับร่องรอยเกสรที่ยุบย่นนะพี่นะเออยุบย่นย่อยลงไปนะครับเป็นรู พี่ดูด้านหลังดิ เห็นไหม เนี่ยดูเด็เศษมวลสารเศษต่างๆเห็นไหมโอ้สวยมากพี่พระองค์นี้นะ สามร้อย สามร้อยไม่เกินจริงนะครับอ่าสามร้อยไม่เกินจริงนะครับแล้วก็องค์นี้พี่มเหสวน เห็นไหมสวยธรรมชาตินะครับ มเหสวน นะครับบอกแล้วว่าสวยและธรรมชาติ มเหสวนเอา เอาสามร้อยบาทนะครับมเหสวนนะสามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้องค์นี้จะเป็นพิมพ์ขุดสะนะครับเพราะเป็นของหลวงปู่เผือกด้วยนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เนี่ยพี่ดูเนื้อดิ เห็นไหมเป็นของหลวงปู่เผือกนะครับน่าจะเป็นขุดสะใหญ่ไหมหรือใหญ่จริงครับพี่นะครับเออไม่ใช่ใหญ่ธรรมดานะใหญ่จริงครับพี่นะครับขุดสะนะ ผมว่าได้ได้ธรรมชาติดีพี่ได้ความสวยและได้ธรรมชาติด้านหลังตัวยันชัดเจนมาก นะครับพี่พี่ด้านหลังนะตัวยันชัดเจนมาก เนี่ย สามร้อยบาท นะครับแล้วก็โล่ นี่พี่หลวงพ่อพรหม นะครับเป็นโล่นะโล่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับดูได้ นี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค สามร้อยบาท นะครับแล้วก็องค์นี้ องค์นี้จะเป็นเอ่อฉลองอายุครบแปดรอบปีหนึ่งแปด อันนี้จะเป็นนั่งพานนะครับหลวงปู่ทิม นะครับหลวงปู่ทิมพิมพ์นั่งพาน เห็นไหมหลวงปู่ทิมพิมพ์นั่งพาน อันนี้เอา หลวงปู่ทิมนะเอาสามร้อยบาทนะครับนั่งพานนะดูการเลี่ยมเนี่ยดูเขาเลี่ยมไว้ใช้เด สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้จะเป็น นี่ นะครับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อทองสุขครับพี่นะครับหลวงพ่อทองสุข สองสี่เก้าแปดนะครับหลวงพ่อทองสุขนะสองสี่เก้าแปด นะครับ เอา สามร้อยบาทนะพ่อทองสุขสองสี่เก้าแปดนะครับแล้วก็ทรงพลใหญ่ นะพี่องค์นี้เป็นทรงพลใหญ่ สวยมาก เนื้อตะกั่วสีแดง ทรงพลใหญ่นะ เนื้อตะกั่วสีแดงอันนี้สวยมาก นะครับอันนี้ต้องสวยจริงๆครับพี่นะครับไม่ต้องไปแอบอิงนิยายนี่เป็นทรงพลใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ขุนแผนบ้านกลางนะครับองค์นี้ขอห้าร้อยบาทนะครับใครไวใครได้นะ องค์นี้ไม่ได้มีบ่อยๆครับพี่นะครับนานๆจะเจอพี่แล้วดูเห็นไหมรอยตะกั่วสีแดงรอยยุบรอยยิบรอยยับรอยย่นนะครับนะหลังลายผ้าเดิมๆอันนี้เป็นของบ้านกลางนะ เอาไปห้าร้อยบาทนะครับสมเด็จครับพี่แนวสำหรับสมเด็จองค์นี้เนื้อตุ๊บตับนะครับนะพี่พี่จ๋าสมเด็จวัดระฆังโซนเนื้อตุ๊บตับ เห็นไหม สมเด็จวัดระฆังนะครับโซนเนื้อตุ๊บตับ เห็นไหมเนื้อสวยเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาติพี่นะโซนเนื้อตุ๊บตับ เอา โซนเนื้อตุ๊บตับนะ เอาไปสามร้อยนะครับโซนเนื้อตุ๊บตับแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้จะเป็น เอ่อรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนะสามชาย รายการสุดท้ายของเราพี่สามชายนะครับโอ้โหพี่ร่องรอยการหล่อนะครับรอยเดือดด้านล่างนี่ชัดเจนมากองค์นี้ต้องใช้ว่าอยู่ในกรอบวินเทจนะ นะครับพี่พี่องค์นี้นะต้องใช้คำว่าอยู่ในกรอบวินเทจนะครับ โอ้โหไม่ได้เจอบ่อยๆอะนะครับพี่พี่ไม่ได้เจอบ่อยๆอ่ะ อันนี้อยู่ในกรอบวินเทจนะเอา เอาไป สามร้อยบาท นะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่พี่ได้สนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ